สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเครือข่ายจิตอาสา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ให้ฟังกันนะคะ เครือข่ายจิตอาสา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เราเกิดขึ้นมาจากผู้ที่มีจิตกุศลนะคะ บุคลากร คณาจารย์ หลายๆท่านเลยนะคะ ที่อยากจะมาทำในสิ่งดีๆ ที่จะมาเป็นผู้ให้ร่วมกันค่ะ เราก่อตั้งกันขึ้นมาเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 ค่ะ เราสืบสานตามรอยพระราชปณิธานของสมเด็จย่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยของพวกเรานั่นเองค่ะ เครือข่ายจิตอาสาของเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์คือเราเป็นองค์กรหรือเราเป็นสถาบันที่เปิดโอกาสให้ทุกๆคนนะคะ ได้มีโอกาสทำความดีเป็นผู้ให้โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะคะ เพื่อให้ผู้มารับบริการของเราเนี่ยได้รับความพึงพอใจนะคะ ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ มีความประทับใจในการมารับบริการในโรงพยาบาลศรีนครินทร์หรือในภายในคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น รวมทั้งนะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้บุคลากรของเราเนี่ยได้ร่วมมีกิจกรรมดีๆ ได้ทำร่วมกันนะคะ เพื่อเสริมสร้างความรักความผูกพันในองค์กรค่ะ เครือข่ายจิตอาสาคณะแพทยศาสตร์ของเราเนี่ยมีหลายประเภทนะคะ ประเภทที่1เลยเนี่ยเป็นกลุ่มเครือข่ายจิตอาสา กลุ่มนักเรียนนักศึกษาค่ะ กลุ่มนักเรียนนักศึกษานะคะที่เรียนกันอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยหลายๆคนได้มีโอกาสเข้ามาทำกิจกรรมจิตอาสาในโรงพยาบาลศรีนครินทร์หรือภายในคณะแพทยศาสตร์ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มนี้จะเข้ามาในช่วงปิดเทอม ปิดภาคเรียนต่างๆนะคะ มาช่วยในการให้บริการผู้มารับบริการค่ะ ช่วยเหลือคนไข้ แนะนำบอกทาง ให้ข้อมูลข่าวสารของโรงพยาบาลนะคะ ช่วยกรอกเอกสารนะคะ รวมถึงกลุ่มที่เป็นนักศึกษาก็อาจจะมีเรื่องของดนตรีมาเล่นดนตรีจิตอาสาให้กับผู้ป่วยผู้มารับบริการฟัง มาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง อย่างนี้ก็มีนะคะ หรือช่วยงานในส่วนของสำนักงานค่ะ เช่นการประสานงานจัดการประชุม การจัดการเรื่องเอกสาร หรือถ่ายเอกสารอย่างนี้เป็นต้นค่ะ เด็กๆก็ประทับใจ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของกระบวนการทำงาน เกิดแรงบันดาลใจนะคะ ที่จะเป็นคนดีเสียสละ หรือหลายๆคนก็อยากเป็นแพทย์เป็นพยาบาลต่อมานะคะ กลุ่มที่2ค่ะ คือกลุ่มบุคลากรของเราเอง กลุ่มนี้ก็คือบุคลากรที่ปฏิบัติงานของเรานี่แหละค่ะ เต็มเวลาเลย เป็นผู้มีจิตกุศลค่ะ อยากช่วยเหลือคนไข้ หลายคนทำน้ำใบเตย น้ำมะตูม น้ำต่างๆ เอามาบริการคนไข้นะคะ ในช่วงที่รอ ตามหอผู้ป่วยหรือแผนกต่างๆ หรือแม้กระทั่งเวลาที่งานเราจำนวนมากนะคะ ผู้มารับบริการจำนวนมาก หลายๆคนก็นะคะ มาช่วยกันนะคะ สิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้บุคลากรของเราเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เพื่อทำให้ผู้มารับบริการของเราเนี่ยได้รับบริการนะคะ อย่างประทับใจและพึงพอใจมากที่สุด กลุ่มที่3ค่ะ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีจิตกุศลเป็นจิตอาสาที่อยากจะช่วยเหลือผู้ป่วยจริงๆ เช่นกัน กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มล่ามจิตอาสาค่ะ กลุ่มนี้เป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยนะคะ ที่มีความสามารถทางด้านภาษา ได้เข้ามาช่วยในการแปลหรือให้ข้อมูลนะคะ หรือดูแลผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาติที่มารับบริการที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ ปัจจุบันเรามีล่ามจิตอาสาอยู่หลายภาษาทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ภาษาจีนนะคะ ภาษาเขมรนะคะ หรือว่าภาษาเวียดนาม เหล่านี้นะคะ ท่านก็จะมาช่วยเรา แล้วก็สร้างความอบอุ่นให้กับคนไข้ต่างชาติที่มารับบริการที่นี่ หรือถ้ามาไม่ได้ก็ใช้ระบบของการทำวิดีโอคอลกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยให้แพทย์พยาบาลเนี่ยสามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างถูกต้อง สื่อสารกันได้เข้าใจและก็ชัดเจน กลุ่มที่ 4 ค่ะ คือกลุ่มของบุคลากรของเรานี่เองค่ะ แต่ท่านเนี่ยเกษียณอายุราชการไปแล้ว แต่ยังเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่า มีความรู้ มีความสามารถมากมายด้วยประสบการณ์และทักษะในการทำงาน กลุ่มนี้นะคะก็ได้กลับมาช่วยในการปฏิบัติงานของเรา รวมทั้งสอนงานให้กับน้องๆ มาเล่าประสบการณ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นกับบุคลากรที่ปฏิบัติงานอยู่ หลายๆท่านก็กลับมานะคะ ให้การบริการรักษาพยาบาลกับผู้มารับบริการนะคะ ในกลุ่มของ จิตอาสาสายผู้สอนนะคะ ที่เกษียณไปแล้วหลายๆท่านยังกลับมาช่วยเรา หรือจิตอาสาสายสนับสนุนนะคะ พี่ๆพยาบาลหลายๆท่านที่เกษียณไปแล้ว ท่านมีความรู้ความชำนาญ ท่านก็กลับมาช่วยในฐานะที่ปรึกษาด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายค่ะ คือกลุ่มประชาชนทั่วไปห้างร้านต่างๆค่ะ ที่เข้ามานะคะ บริจาคทาน จัดทำโรงทาน บริจาคสิ่งของนะคะ ให้การสนับสนุนต่างๆค่ะ ทั้ง 5 กลุ่มนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเรามีโครงการสร้างแรงบันดาลใจ และเราก็มีการมอบรางวัลให้สำหรับจิตอาสาซึ่งปฏิบัติงานดีเด่นนะคะ หน่วยงานต่างๆที่เข้ามาช่วยกันให้โครงการนี้ของเราสำเร็จลุล่วงไป รวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนนะคะ ส่งเสริมโครงการจิตอาสาของเรา ทุกปีเราจะมีการประกาศชื่นชมมอบใบประกาศ มอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ให้ทุกๆคนนะคะได้ไปต่อ เห็นตัวอย่างที่ดีๆตรงนี้ได้เรียนรู้ร่วมกันค่ะ อยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาร่วมกันเป็นเครือข่ายจิตอาสาด้วยกันนะคะ เรามีช่องทางนะคะเพื่อติดต่อเพื่อเข้ามาร่วมกันเป็นจิตอาสา ผ่านทาง Facebook Fanpage ของเครือข่ายจิตอาสา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เรามีหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะที่ดูแลจิตอาสา คืองานสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และหน่วยการเจ้าหน้าที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามามีส่วนในการทำกิจกรรมดีๆ เพื่อความสุขนะคะ เพื่อพัฒนากล่อมเกลาจิตใจ และการเป็นผู้ให้นะคะ เพื่อให้สังคมของเราเนี่ยได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขต่อไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ